เขาแค่ไม่รู้เนาะ เย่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  ป้านิดขอมัดจุกก่อนได้ไหมอยู่นิ่งๆ5วินาทีนะคะเดี๋ยวเราจะช่วยกันนับนะนั่งก่อนนั่งก่อน
เราจะช่วยกันนับ1ถึง 5 นะคะ
เราจะช่วยกันนับ 1ถึง 5นะคะ มัดจุกหน่อยนะมัดจุกหน่อยนะ1อยู่นิ่งๆนะ5วินาทีนะ
สองหนึ่ง
1
สอง
2 3
สาม สี่
4 5 ว้า
ห้าเย้ตบมือด้วย
ว เยี่ยมมากเลย5วินาทีสโนอดทนรอสโนอดทนรอ5วินาทีไหนโชว์จุกให้พี่ๆเขาดูสิว้าวสโนอดทนรอเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงดีใจดีใจกระโดดดีใจกระโดดกระโดดดีใจกระโดดดีใจเย่เย่เย่คือเราอยากจะมัดผมเขาตรงเนี้ยเราก็ต้องขอเขาว่าป้านิดขอมัดผมก่อนนะอยู่นิ่งๆ5วินาที
<laughs> ปานิกทำงาน
เราต้องการให้เขาทำอะไรเราต้องการให้เขานิ่งอย่างเงี้ย
ปานิกทำงาน
นิ่งนิ่งเฉยเลยนิ่งเฉยเลย
ปานิกทำงานนะ
ตอนนี้นิ่งเฉยป้านิดทำงานสโนช่วยป้านิดทำงานนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะหลานรัก ดูหลานตั้งใจฟังคุณนิกกี้มากเลยค่ะคือหลานตั้งใจฟังเราเพราะว่าเรา เข้าถึงเขาได้เขารู้ว่าเราคือคนที่เข้าใจเขาได้ ดังนั้นเขาก็เลยให้เกียรติเราเคารพเราเหมือนที่เราเคารพเขานั่นแหละเราเคารพเขาก่อนเขาก็เลยเคารพเราเหมือนกันจังหวะที่เขาเสียใจแล้วเราอยู่ตรงนั้นเขาไม่ได้ดั่งใจคุณพ่อคุณแม่มักจะใช้เวอร์ชั่นของการที่ว่าเราอยากให้ลูกเรียนรู้ความไม่ได้ดั่งใจโดยการที่เอาความไม่ได้ดั่งใจของเราไปแสดงให้เขาเห็น เขาก็ได้เรียนรู้ความไม่ได้ดั่งใจของเราไปแทนเรากำลังอยากให้เขาเรียนรู้ว่าโลกนี้เขาไม่ได้ดั่งใจบ้างนะแต่เรากำลังเอาแต่ใจแล้วเรากำลังไม่ยอมรับความไม่ได้ดั่งใจของเราให้เขาเห็นนี่คือการสอนของพ่อแม่ที่มักจะเป็นเวอร์ชั่นที่ว่าสมมุติหมีตัวนี้คือความต้องการของเขาแล้วนี่คือสิ่งที่เรากำลังอยากจะให้เขาเรียนรู้เขากำลังจะเรียนรู้ว่าไม่ได้ดั่งใจบ้างนะเวอร์ชั่นที่ไม่ได้ดั่งใจเขาต้องปรับสภาพจิตใจของเขาย้ายความรู้สึกความอยากได้มาเป็นความไม่ได้ก็ได้ว่ะจังหวะที่เรากำลังอยากให้ลูกปรับใจมาเป็นอันเนี้ยปรับใจมาเป็นความไม่ได้ดั่งใจบ้างอะยอมรับได้ทุกเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจเวลาที่แฟนทิ้งไปฉันก็ต้องยอมรับและอยู่กับความเจ็บปวดนั้นใช่ไหมนี่คือความเจ็บปวด ทีนี้ไอ้ความที่เขามีความสุขคืออันนี้หมีตัวใหญ่นี่คือความสุขเนาะอันนี้คือแทนการแบบเสียใจทีนี้เวอร์ชั่นที่ว่าเขาอยากได้ดั่งใจเขาต้องการสิ่งเนี้ยเขาต้องการอยากจะเล่นเกมต่อและเรากำลังจะบอกว่าให้เขาเรียนรู้และรับมันกับเรื่องนี้และเป็นอันนี้ซะส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบหงุดหงิดใส่ลูกว่าแบบทำไมไม่เป็นอันนี้สักที ในขณะที่เรากำลังหงุดหงิดอะสิ่งที่เราเป็นภายในก็คือเรากำลังอยากให้เขาเป็นอันนี้เร็วๆนั่นก็คือการที่เราอยากได้ดั่งใจเหมือนกันกับเขาอ่ะเขาก็อยากได้ดั่งใจใช่ไหมล่ะแปลว่าเรากับเขาเอาเท่ากันว่ะลูกอายุ3 ขวบและเรากำลังเป็นแบบเดียวกันกับเขาอ่ะเราไม่ได้ต่างกับเขาเลยนะแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจแล้วเขาก็ยังเป็นอันนี้เขาก็ยังอยากให้เราเป็นอันนี้ให้เขาให้ได้นึกออกไหมจังหวะนั้นคุณทำอะไรคุณทำเวอร์ชั่นที่ว่าหนูต้องเข้าใจสิลูก เงียบก่อนเดี๋ยวแม่ไม่รักนะเงียบพูดไม่รู้เรื่องเงียบการที่เขากำลังปรับจูนมาเป็นอันเนี้ยจังหวะนั้นเขาไม่ได้ยอมรับด้วยตัวเขาเองนะคุณกำลังบังคับให้เขายอมรับมันคือมันเท่ากันน่ะคุณก็เป็นเวอร์ชั่นเนี้ยสอนเขาให้เขาเอาแต่ใจดังนั้นเขาก็จะไม่ได้เรียนรู้จริงๆว่าเฮ้ยความไม่ได้ดั่งใจมันเป็นแบบนี้เนาะความไม่ได้ดั่งใจคือการต้องย้ายความรู้สึกตรงนี้มาเป็นอันนี้เนาะเสียใจเลยเสียใจเลยอยากได้มากๆเลยอยากเล่นน้ำมากๆเลยอยากเล่นตอนนี้เลยอยากตีหมาม้าอยากตีมากๆเลยหมาม้าเจ็บค่ะคือเขาจะรู้เองว่าตีไม่ได้คืออันนี้ตีไม่ได้นะไม่ต้องไปบอกว่าตีไม่ได้แค่บอกว่าฉันเจ็บนะถ้าเธอตีฉันฉันเจ็บฉันเจ็บเขาจะเสียใจหรือเขาจะขอโทษหรือไม่ขอโทษนั่นเรื่องของเขาแต่ไม่ใช่หน้าที่เราว่าเราจะต้องบอกว่าเธอต้องเสียใจและขอโทษให้ฉันถูกใจให้ฉันโอเคว่าเธอเรียนรู้การขอโทษการที่เราเรียนรู้การขอโทษโดยการสั่งให้เขาเรียนรู้มันไม่ใช่การเรียนรู้ที่แท้จริงการเรียนรู้แบบเปิดรับแบบสมองเปิดจริงๆเขาต้องเป็นเขาเองเธอต้องขอโทษฉันนะเพราะเธอตีฉันเธอ2 ขวบเธอต้องขอโทษฉันนะแปลว่าเราอายุ 25-30 เรากำลังจะบอกให้เด็กตัวน้อยๆทำถูกใจเราโอ้โหแปลว่าเราต้องใหญ่มาจากไหนวะเมื่อไหร่ที่กูมีลูกนี่กูใหญ่ที่สุดเลยเนาะอย่างเงี้ยเท่ากับว่าเราไม่ได้เคารพเขาเลยเว้ยเราเองก็เอาแต่ใจอยู่ก่อนดังนั้นแม่เป็นอะไรลูกเป็นอันนั้นแหละทำไมคนที่ดูสโนว์เมื่อกี้พฤติกรรมของสโนว์อยากจะเล่นต่อแต่ว่าป้านิกบอกให้นิ่งขอนิ่งแป๊บนึงนะ5 วินาทีขอ5 วินาทีเท่านั้นอดทนรอหน่อยนะอดทนรอเราเคยฝึกเราเคยสอนเขาอดทนรอสอนแบบเวอร์ชั่นสอนนะไม่ใช่แบบเวอร์ชั่นสั่งให้รอนะเวอร์ชันแบบสั่งให้มึงต้องรอไม่เหมือนกันนะเวอร์ชันของนิกกี้ที่สอนให้รอคือเป็นเวอร์ชันของการที่บอกว่าอดทนรอหน่อยนะจังหวะที่เขารอไม่ได้แล้วเขากรี๊ด รอหน่อยนะเขารอไม่ไหวตอนฝึกแรกๆอ่ะเขาก็ไม่รอเว้ยเขาก็จะแบบหงุดหงิดบางทีแบบจะเอาอันนี้เดี๋ยวนี้จะเอาอันนี้เดี๋ยวนี้อยากให้ป้านิกเล่นด้วยเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบป้านิกนั่งป้านิกนั่งพอเราแบบยังไม่ได้นั่งเดี๋ยวนี้เขาก็จะแบบ อ้าอย่างเงี้ยแล้วก็บอกอดทนรอหน่อยนะอย่างเงี้ยอดทนรอหน่อยนะยังไม่ถึงเวลานะป้านิกยังไม่เสร็จนะคะสโนรอนะอยากเล่นกับป้านิกมากๆเลยซึ่งสโนเนี่ยด้วยความที่ฝึกมาแบบนี้และเราเคารพเขาแบบนี้จังหวะที่เราขอร้องเขาเขาถึงทำตามให้ไม่แปลกที่เมื่อกี้คุณแอนนี่หรือใครนะบอกว่าเขาดูแบบดูเชื่อฟังคุณนิกกี้จังเลยเราไม่ได้ดุเลยแต่เราเป็นเวอร์ชั่นเนี้ยเราเป็นเวอร์ชันเนี้ยไม่เคยตามใจด้วยแล้วก็ไม่ได้เคยว่าแบบว่าได้ดั่งใจทุกอย่างแต่ทุกครั้งที่เขา อยากได้ดั่งใจและเรียนรู้ความไม่ได้ดั่งใจเขาเรียนรู้โดยการที่เราเคารพเขาว่าเรารู้นะว่าเธออยากได้เรารู้มากๆเลยเรารู้ว่าเธอเสียใจกอดนะเรารู้ว่าเธอร้องไห้ร้องดังแค่ไหนกอดอยู่ตรงนี้ไม่เคยเมินไม่เคยเดินหนีไปไหนไม่เคยแบบโอ๊ยจะร้องอะไรนักหนาไม่เคยสิ่งที่นิกกี้สอนในคอร์สละเอียดกว่านี้เนาะใครที่ต้องการความรู้ลงลึกกว่านี้นะคะแล้วจะได้เข้ากลุ่มปรึกษาฟรีด้วยนะคะแล้วก็ได้คุยกับนิกกี้ด้วยในเรื่องของน้องในเรื่องของแบบการดูแลน้องตลอดระยะเวลาของการโตของน้องเลยอ่ะไม่มีหมดอายุนะคะใครที่อยากที่จะได้สิทธิพิเศษขนาดนี้นะคะเข้ามาเรียนกับนิกกี้ในคอร์สจะรายละเอียดแน่นกว่านี้อีกนะดู YouTube แล้วหรือว่าฟังตรงนี้แล้วเอาไปใช้ได้เลยบางทีมันอาจจะต้องบิดนิดนึงในความเป็นเด็กในความเป็นลูกเรานึกออกไหมการในคอร์สของนิกกี้ไม่เหมือนใน YouTube ไม่เหมือนในหนังสือที่คุณเรียนมาทักมาปรึกษาได้เลยทัก LINE แอดข้างหน้า